สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสมองสบอนสกุลสุคน พอๆกับส่องน้องเคสมื้อนี้เฮาเป็นตากล้องให้
เออนอนเอาเพียงแล้วมันก็สบายมันก็เจ็บมันก็ดี
อาการหนักสาหัสพามาหาหมอนวด
แล้วว่า หากเงินมาให้หมอนวดเด้อบอกเขาแน่ แม่หมอนวดกับหมอแม่ใหม่
แม่หมายเลี้ยงเดี่ยวพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮือนเพิ่นอยู่ข้างเฮือนซาวโพซีหลังห่างๆหั่นแหละ เห็นดีดอก
เออ เออมาเฮ็ดให้แน่
ถึงขนอนเมบไปจนเงาคาบนี่บ่
อืม เจ็บบ่มันเจ็บบ่
เจ็บบ่
มันย่านเอกมันดอกชะละนวดให้นะมันก็ย่านออก
มึงเห็ดยังนี่ไล่กูสิออก
ติดเพิ่ม
พี่มันลงมาชันขาพี่ลงขาพี่
เรานวดหูจักเบิด
สัมผัสได้
เข่งเบิ้ลหั่นแหละ
ที่ได้แต่มันลงสม
หึ
ที่ได้แต่มันลงสม
มันนุ่งสินบ่
ชินตัวน้อยดิ ตัวน้อย
นุ่งสมแล้ว
พอได้ทา พอได้ทาอย่าหมด
ผิดแล้วนะหมูอ่อนไหนเราไปเอามาให้ไปถ่ายแล้วนะเนี่ยนะ
นั่นในอยู่กระสอบ
ไผต้องการนวดไผต้องเจ็บป่วยยังมานวดได้พี่น้อง
เบิ้งเบิ้ง เบิ้งนี่
เออคุณนะ
คนอยู่ภูขางคุณนะกระสอบ
แต่แล้วนะ <coughs> มันค้างดอก
คือมัวแท้ว่าแค่
มันก็บ่เข้าแล้วก็มันมอง
เดี๋ยว
แจ้งแล้ว
เออกำลังเธอก็ย่อยในไทยเนาะ
หมอนวดก็เคี่ยวมา
ปากแดงบ่
ปากบ่แดงบ่มีแห้งย่าง
อืม เอาแค่ออกแค่ก่อน
มันจังเด็ดถ้าอย่ามองแล้วอ่ะแกออก
อืม
หมอก็ได้ไอ้เศร้าสิน
หมอเอาทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกะสิได้ย่อมเศร้าสินหมอแล้วนั่นนี่เนาะเดี๋ยวลืม
เศร้าๆอยู่บ้านโพนเอาโลดเนาะ
เดี๋ยวละ20 บาทวะ
อืม
เพื่อเขาไปนวดแทน ไผก็อัน อยู่บ้านห้อยปังปังบ้านห้อยปังใหญ่พี่น้อง ให้ไผก็อัน บ่าวดาเอิ้นไผก็ลุงนุ่ยวะ
ลุงนุ่ย
นุ่ย ลุกบ่ได้พี่น้องก็ตอนนี้เพิ่นเขาไปนวดให้ก็ลุกได้แล้วพี่น้องเอ้ย เห็นผลทันที เพราะว่าที่นี่นวดแล้วมันลุกบ่ได้
ลูกมันได้ก็กินทีบลง
จากที่อันย่างได้ว่านวดถ้าลุกมาได้วะ
กินถีบมันเตะแล้ว
เพิ่นก็ลุกได้แล้วพี่น้องเอ้ยลุงนุ่ยลุงนุ่ยอย่างนั้นแหละพี่น้อง เข้าไปเมื่อวานนี่บ่ อยู่ซื่อๆก็ว่า
เราไปสักยา
ลุกบ่ได้บ่
อย่างเป็น
สักยาสามเข็ม
โอ้ยเขาจะแต่งคันใส่ใส่ดอกเขาหาคันอยู่ คือ
ทันใจทันใจ
มาวางใช้ในนี้คือเห็นดอกไม้วางในนี้เอาเทียนวาง
โอ้ยหอมหย่อนแล้วมันก็จะนวดเนาะหอม
เอาแบบทันใจเนาะ ไปซื้อใช่
ตลาดมันให้ฟัง
เออตลาดวันอาทิตย์นะ
ทำบ่ได้ขาดเลยยาเขียวนะของเขาซื้อมา
ลายไปได้อันนี้
60 บาท
ปาดตัวกองเลยเนาะนี่
ของน้อยสิได้มันขาดบ่ได้
ผมนอนกันแล้วมันเลยทาลายเถื่อนเนาะ
บาทนี้มึง บาทนี้มึงสิเช่าอันซื้อยานวดบ่
เจ็บมาแต่หึงๆละได้
เจ็บหลังก็ไปนวดขาหวาน
บ่แล้วต้องบีบขาก่อน
เจ็บหลังคนนวดขาเนาะ
เออต้องนวดเสร็จมันเฮ้ยเนาะเสร็จมันไหลขึ้นมา
พี่มันเก่งอยู่พี่
เจ็บหลังคนนวดขา
ความงัวหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ยหมอนวดก็ตลก
นวดให้จนเบิดเลย
กูท่วงกันเนาะ กูท่วงกันเจียวหลังหวดขา
นวดเบิดเลยเนาะ
ใครแล้วคนหน่อยๆไปนวดให้พ่อปกติติ้นหน่อยแต่นุ่ยนะโอ้ยคนขับคุ้ย
แล้วใหญ่อีหลีได้
เราผัด ผู้ใหญ่เนาะ
เอออันพ่อบอกอันนั้นอ้วนๆนะ
เออพัวเสลียบนั่นเด้
มึงจะมาใช้หมอนนะอะไร จะมาใช้หมอนน่ะหมอน
มันชูงโพดบ่
สูง
เออมันดีคือกันดอกเตงกับเตงงามเงินกำลังมากใหญ่ของมันดีนะเตง
แผลจะตาย
คำทุกคำเนี่ยมันเอินเอ้ยเงินอยู่กับบ่มี เมียนไทยอบดบ่ดังเลย ข่าวบดบอกปะนี่ข่าวบดบ่ร้อย
ฮะ
เออค่ะเบิร์ด
ก็เวิด
ข้าวหดหน้าพุ่นเนาะ
เอาเลย มันก็ลุกกูแล้วนี่
อ้าว
พอไปประมาณเพิ่นว่า
หาก็ไปอ้างก็ไปเสริมดังใหม่ๆบ่มาค้ามดอกเสริมให้นะก็ได้
เอาบอกเลยกะ
เออ
ตามเสริม
มาข้ามตกใช่
ต้อยค่ะ
ต้อยพวกนั้นเออต้อยแล้วแต่ไปไก่เหรอ
ตอนมาข้ามนี่นี่มือใด เอาแล้วมันก็เป็นนี่เลย
เออมันโนบัดมันเป็นอะไรแหละ เสร็จเอ็ดนี่แหละบ่คือบ่นวดหมอนวดบ่นวด
ปล่อยให้มันโนขึ้นบ่
มันเจ้าของ
มันก็โนดอยู่ ก็เห็นได้โนดพโนดกระดูกป้ง มันก็บ่ลงแล้วเนาะ
เออ กระดูกมันโป่ง
เออนี่เด้กระดูก
เบิ่งเอาใบมันบ่
เอาไปบ่
เออกระดูกเนาะ
ล่อๆบ่
มันแข็งดองๆอยู่ เมื่อนอนมันก็ได้แห้งแต่ฉันอันหูจักว่ามันถือนะ
เขาบ่ลงเลยบีบขี้เกลือเขาบ่เช้า
มาใช่หรือเปล่า มาใช่
หมอน่ะได้สมาแล้ว ไล่หันใด
โอ้โหลูกกูบ่ได้กินข้าวเลยเลย
มาได้หอดละโคกแหละ
ไผ โอ้ คิดว่าก็จะคิดว่าอีวิว คิดว่า
แล้วหอดมือหูจักมือออกแล้ว
ชูปิดแล้วเฮียนะ
ยัง
เขาทันเดอนาซ้ำนะ
มาทันตัดสินแล้ว
ยังกระส่งละโคก
อืม เป็นตาอยากมานวดเนาะ
เอากลับมาเฮ้ย
เออ
เก็บเก็บเก็บ พอนอนหลับ
คันมากับแกงิ้วแล้วซะก่อนไหนลงมา
เอ้า
คันมาตอนกระเวนกับแก งิ้วแล้วซะก่อน
ต้องนอนรับไหม
เดี๋ยวบ่ทันได้แล้วเลยนี่นะ
ฉันมาตอนเช้าก็
นวด
ฉันมาตอนแรงมาตอนแรง
นวดแล้วก็ให้
มันก็นอน
ให้ผู้นอนนวดนี่เจ้าก็ไปแกล้งงิ้วบัดนี้ยามกลางคืนก็พากันชวนแกล้งงิ้วบัดนี้ใครมันนวดจะใครบอกมาคัดจังว่าแกล้งงิ้ว
อืม
ตัวจุฬาอ่ะ
มันก็อ่อนแน่แล้วบ่บัดนี้
อ่อนเลยเด้ ยังตัวนี้ยังขานี่แล้วนี่ยังแข็งนี่ มันขึ้นบ่
บ่ได้ครึ่งนะ
สัมผัส
ตายแล้วล่ะมึงเอามา
นวดเบิ่งเจ้าของ
อยากเบิ่งเจ้าของเดี๋ยวนี้นะ
ก็จังว่าแล้วมันสิโน่ขึ้นจังไดอันนี้
อยากเบิ่งดังเจ้าของ
บ่ได้แย่งแหวนบ่
บ่ มีแยงแว่นดอก เรียบไปโลด
สามแผดโอ้หล่อ
เก่าขนาด
เป็นอหย่าง
เจ็บหลัง
เจ็บหลัง
เจ็บหลังนวดขาเดี๋ยว
เบิด
มันเข่งว่าลูกไปก็หูทึกก็
โอ้ ก็น่าก็ว่า
เจ็บ นั่นแหละถ้ามันเจ็บแล้วมันก็อันนั้นมันก็เข่งคือว่าแล้วมันเข่งเอ็นได้เอ็นเช็ด
อืม
ใช่แต่มันกระโตน้อยคือกระโตปฏิกานะก็
บ่ว่าแต่ปฏิกานะ กลัวเพิ่นผู้เรียบนะแห้งแล้วที่ไปจับได้ใช้หาหม่องบีบได้ใช้จับได้ใช้ดึงมากก็บ่จักเขาหม่องมัน
มีแต่หนังจะสิเนาะ
จักแม่นอีหยังเอาโลดนะ
เป็นไขมันแหละ
ไปนวดชาติหยังว่ามือนะ
เลิศจ้ะ
นวดสร้างกับนวดเทีเดียวกันย่างยกยก
เนาะได้ผล หากระหุ่นนี่บ่มีหมอนวด
เออ จังน้อยมันลายๆก็สิตั้ง
ตั้งค่ายใหม่
ตั้งขายใหม่ตีป้ายไว้วางเนี่ย
หมอนวดเนาะ
เออหมอนวด วิธีช่างบอกให้เขาชื่อ
แม่หมายอีกได้หมอนวดกะเลี้ยงเดี่ยว
วิธีให้เขาชื่อชาวมา
ผู้ชายมันยิ่งนวดไอ้เบิดมันเนาะ
ถ้าผู้ชายก็นวดไปก็กลับน้ำ
เอาไม่เอาเอื้อแบบนี้ พลัง
บีบนี่บ่เฮิงนะ มีเจ้า
ปีนี้ได้บ่นวดบ่
เลยนะกู
บ่นวดบ่เว้ยกูสินวดให้นี่เบิ่ง
ตอนนี้มัน
นะไขขนมมันนะ
เอามันเมื่อหาผัวมันคานย่างเมื่อบ่ได้มันเจ็บนวด
กูอยากรู้จักโนดก็คืนน่ะมาเบิ่งใกล้
เฮาบ่ได้นวดเอาเฮาขี้คร้าน แต่มันจะใช่ก็คือเฮาจะ
อืม
เด็กน้อยเด็กเห็ดมันเป็นเอ้ย
เราเป็นมากแต่ยังเป็นสาวผู้ใด นี่ไปกวดเขาก็ว่าเซ็นเซ็นแล้วเขาให้ยามากินอะไรก็กินมันเศร้าแล้วก็ยา
มันลูกจะคนบ่
ยังบ่ได้
บ่ได้จะคน อู้คือว่าเอาแต่เฮิงเลย
คัน
เอาแต่เฮงกับมันบ่ได้
คันได้แล้วกูสิบอกเด้ออยู่ไผนี่ให้อยู่จัก3 เดือน
3 เดือน
มันเรื่องอันตัวเจ็บนี่เช่าเลย ว่าอันตัวเจ็บนี่เช่าเลยอีก
เช่าเลยอีกบ่มีเจ็บ
3 เดือน
ขนาด9 มื้อ 11 มื้อนี่ยังบ่แห้งเลย
เอา3 9ซ้ำผู้ไทยก็ยังบ่ตายเลย
3 เดือนวะ
ตอนนี้มันแห้งกับ3 เดือน
อยู่3 เดือนก็ มันอยากกินข้าวก็แบกเทียมลงไป
ผู้ไทยนั่นครับ เขา3 9เขาไปหาหน่อไม้มาแกงกินเองไม่พอ3 9กลับมาไปก้อยกับชะแนน
เดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วว่าแต่ออกมามียากิน แนวพิษกอกพิษกรรมกินเบิด
อย่าไปว่า
แล้วก็พิษคือเก่า
พิษคือเก่า เอาไปมาบอกว่าอยากขึ้นเมืองครับ
ปีน
เออนะ
แต่ว่าเตียงกันถ้าเตียงน้ำเหม็นบ่
เตียงก็มันสิกลัวเศร้าอีกได้นี่นะ
เอาเตียงโตมันอัน
ถ้ามันอยู่แค่10 บาท
ตัวตะปูมันซ้อนมัน
ถ้ามาขาดก็100
เลยก็ทำมันยุ่ง10 บาท ทำมันขาดก็100
ว่าให้ชิตี้ตี
ชูติงดิ
ไล่ขึ้นมาให้แล้วก็ ไล่ขึ้นมาให้ว่า
พอแล้ว พอแล้ว